สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ EP ที่ 230 นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนปลอมตัวสายฟรีไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับ EP นี้ครับจะแต่งตัวตามนี้ไปเลยก็จะเป็นชุดสายฟรีตามนี้นะครับทุกชิ้นนะครับได้มาฟรีหมดเลยนะครับทุกคนและก็สำหรับวันนี้ครับไปแบบแรงแกนเช่นเคยตามนี้นะครับและก็สำหรับวันนี้พี่ก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับทุกคนเป็นสบู่ทูรูเธอครับและก็ตอนนี้ก็อยู่แรงแกน5ดาวแต้ม 15,426 นะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับเซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นทรงผมหัวจุกครับและก็จะเป็นแว่นตาแก๊งเตอร์ครับผมและก็จะเป็นป่าแป้งครับและก็จะเป็นเสื้อจากสิทธิ์ขั้นสูงและก็จะเป็นกางเกงสีขาวและก็จะเป็นรองเท้าสีขาวนะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับท่าทางก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นท่าปักธงครับและก็ท่าถ่ายแรงแกนและก็จะเป็นท่า UMP ครับสำหรับท่า skin ปืนตึงๆครับพี่เอาไปหมดเลยนะครับทุกคนและก็จะเป็นท่า XM8 ครับ และก็ลูกซองมังกรและก็ MP40 ครับและก็ท่าสกาและก็ปิดท้ายด้วย AK มังกรนะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับมีกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยครับทุกคนจะเป็นคาตานะตรงนี้นะครับจะเป็นคาตานะใหม่นะครับทุกคนโคตรเท่ครับผมบอกเลยสำหรับอันนี้ครับเติมเพชร 499 เพชรครับจะได้รับเป็นในส่วนของคาตานะโกริมไปเลยนะครับทุกคนโคตรเท่ครับและก็สำหรับกิจกรรมนี้ครับจะอยู่จนถึงวันที่ 29 นะครับทุกคนและก็ครับจะมีอีกหนึ่งกิจกรรมครับทุกคนจะเป็นในส่วนของหมุน8ทีนะครับตรงนี้เลยง่ายๆนะครับทุกคนครับเริ่มต้น9เพชรนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมนี้โคตรจ้าบครับจะเป็นเคียวใหม่นะครับทุกคนดูดิอย่างแจ่มครับผมจะเป็นเคียวเฟรมโบนนะครับและก็จะมีเป็นรถด้วยนะครับทุกคนสำหรับรถคันนี้ครับจะไม่บวก stat นะครับแต่ว่ามันเท่ดีเนาะอย่างแจ่มครับผมขอหมุนสักทีแล้วกันนะครับจัดไปแจ่มๆได้เลยวะจ้าเอ๋โอ้โหได้กระเป๋านะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมนี้ครับประมาณนี้เนาะและก็ครับสำหรับวันที่ 28 ครับจะมีการแข่งด้วยนะครับทุกคนวันอาทิตย์นะครับเวลา 17 นาฬิกาก็อย่าลืมไปดูการแข่งด้วยนะครับและก็ครับอย่าลืมไปเชียร์ทีมไทยกันด้วยนะครับผมและก็ครับจะมีของแจกคนดูด้วยนะครับทุกคนไล่ตั้งแต่ 50,000 คน 100,000 คนและก็ 150,000 คนเลยนะครับสำหรับตรงนี้ครับของรางวัลก็จะมีประมาณนี้เนาะด้านล่างเลยนะครับแจ่มๆครับผมมีการแจกตัวละครด้วยนะครับก็อย่าลืมไปเชียร์กันด้วยนะครับทุกคนและก็ครับสำหรับ EP นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปปักธงกันเลยดีกว่าครับไปเลยครับผม let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะครับตอนนี้คนในห้อง16คนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่กล้ามทองนะครับทุกคนและก็ห้องนี้ครับมีสาวแจ่มๆด้วยนะครับตรงนี้เลยนะครับทุกคนแจ่มเกินน้องสาวชื่ออะไรครับเนี่ยดูชื่อหน่อยยูนาครับเชดเคเอาว่ะและก็น้องสาวคนนี้ครับชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ยฟอร์ไฟหรอน่าจะใช่นะครับขอแอคหน่อยละกันนะครับทุกคนตรงนี้ดีกว่าครับแจ่มๆเลยนะครับผมถ้า UMP ไปครับจัดไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆและก็ตอนนี้ครับคนในห้องเยอะมากครับ18คนอย่างแจ่มครับผมห้องนี้ครับกล้ามทองคุมดูดิโอ้โหมีแต่กล้ามทองนะครับทุกคนลองแอดสาวคนนี้ดิจะรับเพื่อนผมหรือเปล่าไม่มั่นใจครับลองกดแอดไปเลยรับเพื่อนปะ รับไหมไม่รับหรอเขาไม่รับครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงเลยดีกว่าครับทุกคนครับรู้สึกว่าอยากแอคโชว์ความหล่อเท่ครับทุกคนมาครับ1 2 3แล้วก็ครับถ้า UMP ไปหนึ่งทีแจ่มแจ่มครับผมตึงเกินกล้ามทองคนนี้ครับชื่ออะไรเนี่ยมารวยครับเชดเคเอาว่ะลองแอดเพื่อนดูดิรวยจริงเปล่าเฮ้ยนายรับเพื่อนแล้วหน่อยเชดเคเอาว่ะรับเพื่อนด้วยว่ะเฮ้ยอย่างตึงและก็ครับกดอีโมจิหัวใจไปครับจัดไปหนึ่งดอกรู้สึกใจเกเรวะทุกคนไอ้ท็อปรู้สึกหวั่นไหวว่ะลองแก้มพิมพ์ไปดิหวั่นไหว หวั่นไหวว่ะจัดไปครับผมเฟี้ยวๆ ผมรู้สึกว่าความเกเรก่อตัวในใจฉันนะครับทุกคนจังหวะนี้นั่นแน่เอาว่ะทุกคนเขาทำให้ความเกเรก่อตัวในใจฉันครับทุกคนจังหวะนี้ดูดิเขาให้หัวใจผมอ่ะแล้วก็ครับพิมพ์ไปครับผมเริ่มรักนายละจัดไปครับทุกคนผมใจง่ายครับจังหวะนี้อ้าวโอ้โหอุตส่าห์ตั้งใจพิมพ์อะไรกันครับเนี่ยพิมพ์ใหม่ครับทุกคนโอ้โหไอท็อปเศร้าเลยผมเริ่มรักนายแล้วจัดไปครับผมเฟี้ยวๆไอท็อปใจง่ายบอกเลยแล้วก็ปักธงไปหนึ่งทีปึ้มเขาให้แล้วก็ครับถ่ายแรงแกนไปหนึ่งดอกแจ่มแจ่มครับผมโอ้โหแม่ไอท็อปใจง่ายเกินอะไรกันครับเนี่ยทุกคนแล้วก็ท่าสกาไปหนึ่งทีแจ่มแจ่มเราใจเกเรเชดเคเคมีตรงกันพิมพ์ไปดิ เคมี ตรงกันเลยจุ๊บจุ๊บจัดไปครับผมเฟี้ยวเฟี้ยวเฮ้ยทุกคนเราเจอคนใจเกเรว่ะเฮ้ยเดี๋ยวอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยเมื่อวานอกหักวันนี้โอ้โหพบรักแท้วะทุกคนจุ๊บจุ๊บด้วยแล้วก็พิมพ์ไปดิจุ๊บมั่วครับทุกคนจุ๊บมั่วจัดไปครับผมเฟี้ยวเฟี้ยวโอ้โหของจริงผมบอกเลยไอ้ท็อปมันของจริงแล้วก็ท่าสกาไปหนึ่งดอกแล้วก็ครับตามด้วยอีโมจิหัวใจครับผมเอ้ยพิมพ์ดีกว่าครับทุกคนพิมพ์ไปครับรักนะครับจัดไปครับผมโอ้โหใจเกเรเฉยไปครับทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่าครับรู้สึกว่าห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะมากตอนนี้คนในห้อง17คนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่สายเติมนะครับทุกคนและก็ห้องนี้ครับมีสาวบึมบัมซัมเบ้ด้วยนะครับทุกคนดูดิอย่างแจ่มครับผมน้องชื่ออะไรครับเนี่ยตาหวานเหรอน่าจะใช่นะครับขอแอคหน่อยละกันนะครับทุกคนจัดไปครับผมกดท่า UMP ไปครับตึงๆเลยนะครับทุกคนดูดิโอ้โหแม็กซิมอย่างตึงเฟี้ยวเกินและก็ครับตามด้วย AK มังกรครับจัดไปแจมแจมตอนนี้ครับมีน้องสาวคนนึงครับวิ่งมาหาผมด้วยครับทุกคนเอาว่ามาย่อด้วยครับน้องชื่ออะไรเนี่ยนานาชูใจเหรอน่าจะใช่นะครับย่อๆหน่อยละกันนะครับทุกคนจัดไปและก็ครับลองแกล้งถามดิ น้องอายุเท่าไหร่ครับจัดไปครับทุกคนผมชอบเด็กนะครับดูดิน้องคนแบบนี้นะครับน่ารักนะครับทุกคนและก็ครับลูกซองมังกรแปลหนึ่งดอกเฟี้ยวๆนั่นเนี่ยหล่อเท่เกินปากบอกชอบเด็กแต่เพิ่งโดนเด็กด่ามานะครับทุกคนไม่ไหวเลยนะครับ EP ที่แล้วเกินไป และก็ครับ MP40 แปลหนึ่งดอกน้องไม่ตอบผมครับทุกคนมาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงเลยดีกว่าครับมาครับ1 2 3
I'm not sorry that I came on strong, because I
และก็ครับถ่ายแรงแกนไปหนึ่งทีแจ่มแจ่มครับผมและก็ครับท่า UMP ไปตึงๆและก็ครับถามน้องใหม่ครับน้องสาวอายุเท่าไหร่จัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆดูทรงน้องเขาจะไม่ตอบผมนะครับทุกคนรับแอดน้องหน่อยละกันนะครับจัดไปและก็ครับท่าสกาไปหนึ่งดอกตึงๆนะครับทุกคนเชดเคเอาว่ะข้างเราแรงแดงว่ะเฮ้ยตึงเกินถ่ายแรงใส่ไปแรงแกนไปหนึ่งทีสวนไหมสวนปะ เขาไม่สวนเหรอเขาชื่ออะไรเนี่ยดูชื่อหน่อย ชื่อโฟนะครับแล้วก็ครับ AK มังกรไป skip หรือเปล่าพุ่นนะว่าผม skip เฉยครับทุกคนอะไรกันครับเนี่ยแล้วก็ครับถ้า UMP ไปหนึ่งดอกตึงๆเลยนะครับทุกคนรู้สึกว่าวันนี้ครับเราจะตึงเป็นพิเศษนะครับทุกคนครับแล้วก็ครับลูกซองมังกรไปแจมแจมอ้าวทุกคน น้องชูใจออกไปแล้วโอ้โหไอท็อปเศร้าใจว่ะแล้วก็ครับปักธงไปอีกทีนึงละกันนะครับทุกคนตึงๆเลยนะครับดูดิโอ้โหเฟี้ยวเกินแล้วก็ถ่ายแรงแกนไปโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่าครับรู้สึกว่าห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะมากตอนนี้คนในห้อง21คนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่สายเติมนะครับทุกคนและก็ห้องนี้ครับมีแต่สาวบึมบัมซัมเบ้นะครับดูดิอย่างแจ่มครับผมน้องคนนี้ชื่ออะไรเนี่ยชื่อหมีนะครับและก็ตรงนี้ครับเขายืนแอคอยู่นะครับทุกคนบุคคลระดับตำนานนะครับดูดิเสื้อตัวนี้ครับผมบอกเลยโคตรแลเป็นของผู้เล่น 3,000 คนแรกนะครับทุกคนโคตรตึงย่อๆหน่อยละกันนะครับจัดไปแล้วก็กดอีโมจิหัวใจไปครับจัดไปหนึ่งดอกตึงเกินอ่ะคนนี้คือแบบตึงเกินอ่ะทุกคนดูดิมีหมวก F ด้วยนะครับไก่มองไรไม่มีอะดิโอ้โห เดี๋ยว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 แล้วก็ครับพิมพ์ไปครับ ไม่มี555จัดไปครับผมไอ้นี่มันมองคนภายนอกว่ะเฮ้ยเดี๋ยวบักปลอบ อุตส่าห์เป็นถึงตำนานมองคนภายนอกเฉยอะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยชื่อไฮเปอร์โอ้โหอย่างตึงอยู่ clan คนรวยด้วยนะครับทุกคนอะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ย clan อย่างตึงก็กระจอกไงขยะโอ้โห แล้วก็ครับพิมพ์ไปครับ ผมไม่มีหรอก555จัดไปครับผมแม่งว่าผมเฉยบักปอบนี่นี่เฮ้ยนายกล้ามทองกล้ามทองอ่ะแอคใส่มันดิแอคใส่มันเนี่ยไอตัวเนี้ยโอ้โหเกินแม่งเหยียดผมเฉยอ่ะบักปลอบนี่เกินไป อะไรอะแค่เข้ามาทักทายก็ว่าผมแล้วทุกคนดูดิเวอร์เกินแล้วก็ครับพิมพ์ไปครับทำไมต้องว่า ครับจัดไปครับผมทุกคนไม่ไหวเลยนะครับปักธงใส่หน้าแม่งเลยไหมครับทุกคนผมเริ่มหมั่นไส้แล้วนะครับแล้วก็ครับเดี๋ยวผมพิมพ์ต่อนะครับทุกคนว่าวายไม่มีนะครับทุกคนหลังจากผมปักธงเนาะมาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงใส่หน้าแม่งเลยดีกว่าครับมาครับ1 2 3
I'm just tryna ball while you blowing on my phone. Yeah, I'm doing.
แล้วก็ครับพิมพ์ไปครับผมมีแต่นี่555จัดไปครับผมอะไรของแม่งไว้ตัวนี้นี่งงเหมือนกันนะครับทุกคนแล้วก็ครับพิมพ์ไปครับ วายไม่มี555จัดไปครับผม งงไปดิเอางงไปดิบักปลอบงงไปดิแล้วก็ครับปักธงไปกระจอก1-1ได้นะโอ้โหไอ้นุ่นก็ลองสคริปต์เฉยบักปลอบนี่เกินไป อะไรอ่ะงงเหมือนกันนะครับทุกคนนี่ปักธงใส่หน้าแม่งเลยแล้วก็ถ่ายแรงแกนไปปั้งเขาให้ครับผมตึงๆอะไรของมันวะทุกคนผมงงมันมากเลยอะชนะเดี๋ยวให้เขาตีเชดเคเอาว่ะเดี๋ยวเฮ้ยเกินไป มีการชนะให้เข้าตี้ด้วยนะครับทุกคนโคตรเวอร์แล้วก็ครับถ่ายแรงแกนไปแจ่มแจ่มครับผมมีสาว add ผมมาด้วยครับทุกคนแล้วก็ครับกดรับเพื่อนสาวเลยละกันนะครับจังหวะนี้มีคนร้องธงสคริปต์ด้วยดูดิโอ้โหอะไรแทนที่จะเข้าข้างผมทุกคนไปเข้าข้างไอตัวนี้เฉยเวอร์เกินและคือมันท้า1-1ผมด้วยนะครับทุกคนต้องจัดแล้วป้าจังหวะนี้ต้องจัดแล้วป้าเนี่ยแล้วก็ครับท่า UMP ใส่หน้าไปบึมบัมซัมเบ้ไปครับผม 1-1มาชนะให้เข้าตี้และก็ครับพิมพ์ไปครับ เปลืองบัตรครับผมจัดไปเฟี้ยวเฟี้ยว ส่งไปเลยแล้วก็ครับปักธงใส่หน้าไปทุกคนโอ้โหโคตรเวอร์เกินไปผมบอกเลยแล้วก็ครับ MP40 ใส่หน้าไปจัดไปครับผมแล้วก็ครับพิมพ์ไปครับ พวกบัตรฟรี มันขยะ555จัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆโอ้โห มีการท้า1-1นะครับทุกคนแม่บัตรฟรีก็ไม่บอกนะเราอ่ะเกินไป แหมโคตรเวอร์โคตรเวอร์บักปลอบคนนี้นี่ไอพวกบัตรฟรีนะครับทุกคนมันขยะนะครับพวกนี้แล้วก็ครับถ่ายแรงแกนใส่หน้าไปแจ่มแจ่มครับทุกคนอีกทีนึงครับผมนี่ถ่ายแรงแกนไปรัวๆนี่รัวๆไปมาเถอะกูตึงกว่ามึงอ้าวเดี๋ยวได้แล้วก็ครับพิมพ์ไปครับได้ครับไอ้ขยะฮ่าฮ่าฮ่าจัดไปครับผมมันรับเพื่อนผมป้าทุกคนดูดิมันรับเพื่อนผมยังไฮเปอร์เรียบร้อยครับทุกคนอยู่ clan รวยด้วยครับทุกคนจริงๆ clan โคตรดังผมบอกเลยผมเคยอยู่ clan นี้นะครับและคือผมสนิทกับหัวหน้า clan ด้วยนะครับทุกคน clan นี้ติด top board ของโลกด้วยนะครับผมบอกเลยโคตรตึงแต่ว่าเนี่ยแหละไอตัวนี้แหละผมบอกเลยเดี๋ยวกูฟ้องเดี๋ยวกูฟ้องไอท็อปจะฟ้องไอท็อปจะฟ้องกูบอกเลยไอขยะแบบมึงเนี่ยโอ้โหบักปลอบทำ clan เขาเสียชื่อนะครับทุกคนแม่เกินไปปักธงใส่หน้าไปแล้วก็ถ่ายแรงแกนไปแล้วก็ครับท่า XM8 ปาดหน้าไปแล้วก็ครับพิมพ์ไปครับมึงออกมาครับไอ้ขยะ แล้วก็ครับส่งไปเลยแล้วก็ครับปักธงไปแล้วก็ครับพิมพ์ไปครับมันน่าสมเพช มันน่าสมเพชฮ่าฮ่าฮ่าไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไป1-1กับมันดีกว่าครับรู้สึกว่าตอนนี้ครับมันจะออกไปแล้วนะครับทุกคนไปครับทุกคน let's go ครับผมปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในเกมแล้วนะครับขอซื้อปืนก่อนนะครับทุกคน Desert Eagle ครับและก็ ice wall ครับผมและก็เกาะ2ครับไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟหัวมันเลยดีกว่าครับด่าผมสยับเลยนะครับทุกคนไอ้นี่มันเหยียดสายฟรีครับเราต้องจัดชุดใหญ่ให้มันนะครับทุกคนอยู่ไหนครับ Hello อุ้ยไม่โดน มึงตกเหรอวะอ้าวสวยดิอุ้ยไม่โดน เรียบร้อยครับผมอะไรเนี่ยเฮ้ย ไปแล้วเหรอเฮ้ยสู่ขิดแล้วเหรอ อะไรอ่ะเม็ดเดียวเองนะเมื่อกี้ ขิดเฉยนะครับทุกคน ไม่ไหวเลยนะครับไอ้ท็อปมัน auto lock หัวครับบอกเลย ไม่ต้องพึ่งสคริปต์นะครับทุกคนเพราะว่าตัวผมนี่แหละสคริปต์ชั้นดีของจริงไปทุกคน let's go ต่อครับผมปล่อยตัวโคตรช้าเลยครับ GM ต้องปรับเพื่อเด็กหมู่8แล้วแหละจังหวะเนี้ยจริงๆโอ้โหปล่อยตัวช้าเกินพอดีว่าเด็กหมู่8มันใจร้อนนะครับทุกคนไป let's go ต่อครับผมจ้าเอ๋ อยู่ไหนครับ มาแล้วว่ะทุกคนมาแล้วว่ะ อุ้ยไม่โดน อะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะเม็ดเดียวเองนะบักปลอบนี่ ไม่ไหวเลยนะครับทุกคนแหมทำทรงปากดีชนะจะให้เข้าตี้ เดี๋ยวจบเกมนะครับผมจะลองชวนมันมาตี้ผมนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะกล้ามาหรือเปล่านะครับซื้อหมวกดีกว่าครับแล้วก็ครับเห็ด3ไป1อันพอเฮ้ย2อันดีกว่าครับทุกคนเอาชัวร์เอาชัวร์ไปครับทุกคนรอจบเกมครับผมไม่รู้ว่ามันจะคุยอะไรกับผมหรือเปล่านะครับจริงๆ ดูทรงไม่น่ากล้าคุยนะครับ ไปทุกคนเอวิโกต่อเอวิโกต่อ เป็นถึงบุคคลระดับตำนานปากยั่งดีนะครับทุกคนอยู่ไหน โอ้โหไอวอลหรือว่าอะไรวะน่ะเดี๋ยว เฮ้ยทุกคนเดี๋ยว โอ้ my god เดี๋ยวเชื่ออะไรเนี่ย What the fuck โอ้โหทุกคนเดี๋ยวดูไอ้วอลมันดิโคตรโกงเฮ้ยมันเกินไปเปล่าจริง ไอ้วอลเป็น10ลูกอะทุกคนมันวางได้อะเน็ตมันปิงอะ เฮ้ยทุกคนผมโดนโกงเฉย โอ้ my god ไอวอลอย่างเยอะ อะไรกันครับเนี่ยทุกคนแม่ง ไม่เคยพบไม่เคยเจอ โอ้โห โคตรเวอร์ ไอวอลมันวางได้ขนาดนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่ามันยังแพ้ผม แสดงว่านี่มันกากจริงนะผมบอกเลยจริงๆไม่ได้เหยียดนะแต่ว่าแม่งกากจริงผมบอกเลยแม่งเหยียดสายฟรีเฉย มึงต้องโดนกูนี่บักปลอบ กูมันมือปราบไอ้พวกขยะแบบมึงเนี่ย มือปราบสัมภเวสีกูบอกเลยกูเนี่ยของจริง เนี่ยกูว่าของจริงดูไว้บักปลอบ ซ้ำด้วยนี่แม่งหมั่นไส้ โอ้โหเช็คระบบหายใจหน่อยละกันนะครับทุกคน เขาไม่ได้เรียกว่าซ้ำศพนะครับสมัยเนี้ยเขาเรียกว่าเช็คระบบหายใจนะครับไอ้คำว่าซ้ำศพเนี่ยมันผิดนะครับทุกคนมันผิดนะครับผมต้องเรียกว่าเช็คระบบหายใจนะครับผมถึงจะถูกต้องนะครับ ไปทุกคน let's go ครับผม ไอ้พวกปากดีเนี่ยสมควรโดนเช็คระบบหายใจนะครับจริงๆ แต่ว่าอย่าไปหาทำมั่วนะครับทุกคนโดนด่านะผมบอกเลยจริงๆโดนด่านะ ไปจ้าเอ๋บักปรอบ
Power to my soul, trying to speak what's on my mind. You don't know the pain I hope, I message all the time. My brothers doing time, they really slang that iron. Drug deals Gone wrong, my homie died from the fire. I'll give my life for that. Put all my trust into my dogs, who we stepping at. Wanna make it out the trap, I really know it takes some time. Yeah, I said we down the slide, trying to keep my movements quiet. Know them ops gon' find the time, yeah. I said it's fuck the other side, yeah. My brother really stepping, we don't care what all they found. We gon' keep our lips shut, I done proved that every time. All these turkeys in my pocket got me dreaming of me dying. Inhale, exhale, we feel the burn in our chest. The same type of burn we feel when we be up in the tech. I really let the bottle tips burn right
ไปเกิดใหม่ซะ นี่เช็คระบบหายใจหน่อยละกันนะครับทุกคนจัดไปครับผมเต็มหัวไปครับของจริงผมบอกเลยอย่าให้ไอ้ท็อปมันได้เช็คระบบหายใจนะครับทุกคนหมดแม็กครับผมมี200เล่น200ผมบอกเลยลูกกระสุนน่ะจริงๆเช็ค200เม็ดเลยนะครับทุกคนครับ ไป let's go ต่อครับผมตอนนี้ครับ50เฮ้ยอะไรอ่ะบุคคลระดับตำนาน เดี๋ยว โดนสายฟรีกด50เลยเหรอวะ มาเล่นในคอมด้วยนะครับทุกคนไอเนี่ยจริงๆ เดี๋ยวเกินไปผมบอกเลยเกินไป แล้วคือไอวอลมันตั้งเป็น10ลูกอ่ะ ปกติตั้งได้3ลูกนะครับแต่ว่าไอนี้ตั้งเป็น10เลยอ่ะ เอาตายแล้วเหรอเมื่อกี้ผมกดตั้งไอวอลไม่ติดครับทุกคนเดี๋ยวเฮ้ย ไอ้ท็อปมันใช้สคริปต์บอนนี่เดี๋ยว เม็ดเดียวตลอดเลยอ่ะอะไรกันครับเนี่ยทุกคนเดี๋ยวโคตรเวอร์เวอร์จริงครับ EP นี้ เม็ดเดียวตลอดเลยนะเดี๋ยวก่อนเอ้าทุกคน มันมาจากไหนวะเนี่ย ผมยืนตรงนี้ใช่ไหม แล้วผมก็กดซื้อเห็ด2อัน อ๋อผมรู้แล้วทุกคน ถ้าสมมุติว่าซื้อเพิ่มอ่ะ มันจะมีเห็ดงอกออกมานะครับทุกคนผมลืม ไปอยู่ไหนครับปักรอบ เฮ้ย เดี๋ยวกูใช้สคริปต์บอนนี่เดี๋ยว เกินไปไอ้ท็อปเกินไป เก่งแบบนี้ไม่มีใครกล้าเล่นด้วยเลยนะตอนนี้จริงๆเฮ้ย เม็ดเดียวเม็ดเดียวทุกคน อะไรอ่ะ70เฉย อะไรกันครับเนี่ยโคตรเวอร์ผมบอกเลยเวอร์จริง มีใครเวอร์กว่าผมอีกป้าตอนนี้จริงๆโอ้โหไม่มีแล้วดูทรงนะครับทุกคนและก็ครับสำหรับ EP นี้ครับปิดไปด้วยสกอร์สวยๆครับ7-0 ครับผม damage ครับ 2,502 นะครับตามนี้เลยและก็ครับสำหรับ EP นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับและก็ครับเดี๋ยวเราออกไปชวนมันมาคุยหน้าล็อบบี้ดีกว่าครับทุกคนไม่รู้ว่าจะกล้ามาหรือเปล่าครับไปกันเลยครับผม let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่หน้าล็อบบี้กันแล้วนะครับขอชวนมันมาก่อนนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะกล้ามาหรือเปล่านะครับไฮเปอร์ลิสครับผมจ้าเอ๋มาไหมนะมาหรือเปล่าครับไม่น่าจะมานะครับทุกคนดูทรงและชวนไปครับผมรัวๆไปจัดไปครับทุกคนรัวๆนั่นเน่ของจริงชวนไปรัวๆมาเป้าไม่มาหรอเดี๋ยวทุกคนแม่งไม่กล้ามาหรอวะ เอาเดี๋ยวแม่งลบเพื่อนผมหนีเฉยอะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยวทุกคนแม่งลบเพื่อนผมเฉยใช่ไหมมันลบเพื่อนปะหรือว่ามันไปอยู่ในกลุ่ม มันลบเพื่อนครับทุกคนอะไรกันครับเนี่ยเกินไป ถึงกับลบเพื่อนหนีอ่ะเฮ้ยโคตรเวอร์โอ้โห เวอร์จริงผมบอกเลยไม่เป็นไรครับทุกคนก็ถือว่าให้เด็กมันเดินไปนะครับแต่แม่งไอเชี่ยนี่แม่งดูถูกสายฟรีจัดผมบอกเลยโอเคครับทุกคนก็สำหรับ EP นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับและก็สำหรับ EP นี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับและก็สำหรับ EP หน้าครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมและก็สำหรับ EP นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้ว